สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำ VLAN และก็การทำ trunk นะครับ อ่าขั้นแรกเลยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก็คือสาย Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สายแลนทั้งหมด สอง เส้นนะครับ อ่าต่อไปเราก็เปิดโปรแกรม Winbox ขึ้นมาเลยนะครับ อ่าแล้วก็ทำการเสียบสายแลนนะครับ ครับ จากนั้น ให้เรามากดที่ Tool แล้วปรับเป็น Legacy Mode ครับ พอปรับเรียบร้อยแล้ว กดมาที่ Neighbor แล้วก็กดคำว่า Refresh ครับ จะเห็นได้ว่าจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อขึ้นมาแล้วนะครับ คือ เอ สาม เอ สาม ก็คือเราเชื่อมต่อไปที่พอร์ตที่ สาม นะครับ กด Connect ได้เลย ครับ พอเข้ามาได้แล้ว มันก็จะมีค่าเก่าที่เราเซตไว้นะครับ อ่า เราต้องการรีเซ็ตก่อน ให้มันเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นคืนค่าจากโรงงานนั่นเอง เรากดมาที่ System กดมาที่ Reset Configuration Reset Configuration แล้วกดไปที่ Do not Backup แล้วก็กด Reset Configuration ครับ กด Yes ตอนนี้ MikroTik มันก็จะ reset ตัวเองนะครับ จากนั้นให้เรานำสายอินเทอร์เน็ตจากวิทยาลัย มาต่อเข้ากับพอร์ต พอร์ตที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็รอนะครับ รอโปรแกรม Winbox ที่มันรีเซ็ตตัวเอง อ่าพอเข้ามาได้แล้ว มาขึ้นหน้านี้เราก็กด remove configuration เลยนะครับ อาจจะหลุดอีกรอบนึง แล้วเราก็ รอนะครับ อ่าจนเข้ามาได้แล้ว คราวนี้นะครับ ให้เราไปที่ อ่า ดี เอช ซี พี Client นะครับ ไอ พี แล้วก็มาที่ ดี เอช ซี พี Client กด บวก แล้วก็ เลือกไปที่ Interface หนึ่ง เพื่อนำอินเทอร์เน็ตวิทยาลัยเข้ามานะครับ Apply แล้วก็โอเคครับ ต่อไปก็ไปที่ ไอ พี แล้วก็ Address เราจะไปกำหนดเลข ไอ พี นะครับ ให้กับพอร์ตสาม เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่งทับยี่สิบสี่ แล้วก็ Interface เราจะเลือกเป็น Interface ที่ สาม นะครับ อี ที เอช สาม กด Apply แล้วก็โอเคนะครับ ครับ จากนั้น เราก็ไปที่ ไอ พี แล้วก็ Firewall แล้วมาที่หัวข้อ เน็ต นะครับ แล้วกดที่บวก เลือกหัวข้อ Action เลือกหัวข้อ Action แล้ว ปรับจาก Accept เป็น Masquerade นะครับ กด Apply แล้วก็โอเค จากนั้น เราจะให้ ไอ พี ที่เราตั้งไว้ในพอร์ตที่ สาม มันสามารถแจก ไอ พี ได้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไปที่ ไอ พี แล้วก็ ดี เอช ซี พี Server แล้วก็ไปที่ ดี เอช ซี พี Setup จากนั้นเลือกเป็น Internet สาม นะครับ อี ที เอช สาม ครับ กด Next อันนี้ก็เป็น ดี เอช ซี พี Address นะครับ อันนี้เป็น Gateway นะครับ อันนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะให้มันแจก ไอ พี ตั้งแต่เบอร์ไหนบ้าง จนถึงเบอร์ไหนบ้าง อันนี้ก็จะแจกตั้งแต่เบอร์สองถึงเบอร์สองร้อยห้าสิบสี่นะครับ อันนี้เป็น ดี เอ็น เอส Server นะครับ อันนี้ก็ next ได้เลยครับ เรียบร้อย อ่า ต่อไปนะครับ อ่า มาที่ VLAN นะครับ เราจะทำการแบ่ง VLAN เป็นสองวง คือ VLAN สิบ กับ VLAN ยี่สิบ นะครับ มาที่ Interface ไปที่ VLAN หัวข้อ VLAN กดบวก ตั้งชื่อ VLAN นะครับ เราตั้งชื่อว่าเป็น VLAN สิบ แล้วกัน แล้วก็ VLAN ไอ ดี เป็น VLAN สิบ นะครับ Interface เป็น Interface ที่ สาม นะครับ Apply กดโอเค ต่อไปเราก็จะสร้าง VLAN ยี่สิบ นะครับ VLAN ไอ ดี เป็น ยี่สิบ Interface เป็น Interface สาม เหมือนกันนะครับ กด Apply แล้วก็โอเคครับ จากนั้น มาที่ ไอ พี นะครับ เราจะกำหนด ไอ พี ให้กับ VLAN แต่ละ VLAN นะครับ ไปที่ ไอ พี แล้วก็ Address เลือกหัวข้อบวกนะครับ แล้วก็มาเลือก Interface เป็น Interface VLAN VLAN สิบ ตั้ง ไอ พี address ให้กับ VLAN นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่ง ทับยี่สิบสี่ จำไว้เสมอนะครับว่าตรงนี้ตรงที่ใส่ ไอ พี address จะต้องทับ ยี่สิบสี่ ทุกครั้ง ทับ ยี่สิบสี่ คืออะไร ทับ ยี่สิบสี่ คือ subnet mask นะครับ คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ นะครับ จากนั้นกดโอเค ต่อไปเราก็จะไปกำหนด ไอ พี ให้กับ VLAN ยี่สิบ นะครับ กดบวก แล้วก็มาที่ VLAN ยี่สิบ ใส่ address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดยี่สิบจุดหนึ่ง ทับยี่สิบสี่ ทุกครั้งนะครับ อย่าลืม แล้วก็กด apply แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นเรามาที่ ไอ พี แล้วก็ ดี เอช ซี พี Server เราจะให้ VLAN สิบ กับ VLAN ยี่สิบ สามารถแจก ไอ พี ได้อัตโนมัตินะครับ ก็มาเลือกที่ ดี เอช ซี พี ดี เอช ซี พี Setup ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเลือกเป็น VLAN สิบ อ่า สักครู่นะครับ VLAN สิบ อ่า แล้วกด next นะครับ อันนี้ก็เป็น address นะครับ ก็ใช้ตามนี้ไปเลย Gateway ก็ใช้ตามนี้ไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็สามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะให้แจกตั้งแต่เบอร์อะไรถึงเบอร์อะไร กด next next แล้วก็ next ได้เลยครับ ต่อไปก็กำหนด ดี เอช ซี พี Setup ก็คือแจก ไอ พี อัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ ให้กับ VLAN ยี่สิบ เหมือนเดิมเลยครับ ต่อไปนะครับ อ่า ในส่วนของตัว Set Winbox ของ MikroTik อันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เราก็จะมาที่ อ่า เอาสายแลนนะครับ เอาไปเสียบกับพอร์ตสวิตช์นะครับ อ่า ในที่นี้เราจะเลือกใช้เป็นพอร์ตที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเปิดโปรแกรม อ่า PuTTY นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะต้องเชื่อมสายคอนโซลก่อนนะครับ เชื่อมสายคอนโซลเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเราก็ต้องมาดูก่อนว่าสายคอนโซลเราเสียบอยู่พอร์ตที่เท่าไหร่ เราไปที่คลิกขวาที่ Windows แล้วไปที่ Device Manager นะครับ Device Manager จากนั้นเราก็มากดที่พอร์ตนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสาย ยู เอส บี ที่เราเชื่อมต่อนะครับ ก็อยู่ที่พอร์ตพอร์ต คอม สาม นะครับ อ่าต่อไปเรารู้แล้วว่าสายคอนโซลที่เราเชื่อมต่ออยู่คือ คอม สาม แล้วก็มาที่ตัว PuTTY เลยนะครับ เปิดโปรแกรม PuTTY ขึ้นมา จากนั้นมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้กดไปที่ Serial แล้วเปลี่ยนจากคอมหนึ่งเป็นคอมที่สาม ตามพอร์ตที่เราได้เชื่อมต่อเอาไว้นะครับ แล้วกด Open ได้เลยครับ ครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กด enter หนึ่งทีครับ อ่า ขั้นแรกเลยเราก็กด any key คีย์ใดก็ได้นะครับ ต่อไปเราก็ต้อง reset คืนค่าสวิตช์จากโรงงานก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง erase all นะครับ erase all เครื่องมันก็จะถามว่าจะเดิมดำเนินการต่อหรือไม่ ถ้าใช่ตอบ y ถ้าไม่ใช่ตอบ no ให้เราตอบ y นะครับ เพื่อเป็นการคืนค่าจากโรงงานนะครับ ทีนี้ก็รอจนกว่าเครื่องจะ reboot เสร็จนะครับ หลังจากที่สวิตช์มันรีเซ็ตตัวเองแล้วนะครับ มันก็จะให้เรากด enter สองทีเพื่อไปต่อนะครับ แล้วต่อไปเรากดคีย์ใดก็ได้นะครับ บนแป้นพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง อ่า ตอนนี้สวิตช์ก็ reboot เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะใช้คำสั่ง config นะครับ เพื่อเข้าใช้งานสวิตช์นะครับ แล้วก็เราจะแบ่ง VLAN เป็น VLAN สิบ กับ VLAN ยี่สิบ นะครับ เราจะสร้าง VLAN สิบ กับ VLAN ยี่สิบ ขึ้นมานะครับ ใช้คำสั่ง VLAN สิบ แล้วก็ VLAN ยี่สิบ นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็โชว์ VLAN อ่า ตอนนี้ก็จะสังเกตได้ว่ามี VLAN หนึ่ง แล้วก็ VLAN สิบ แล้วก็ VLAN ยี่สิบ แล้วนะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะทำให้พอร์ต ยี่สิบสี่ นั้นเป็น trunk นะครับ int ยี่สิบสี่ ทำการแท็ก VLAN สิบ แล้วก็ ยี่สิบ มานะครับ การแท็กคือการที่เรารวม VLAN หลาย ๆ VLAN ไว้ในพอร์ตเดียวนะครับ ต่อไปแล้วก็จะโชว์นะครับว่าเอ่อพอร์ต ยี่สิบสี่ มันมีการแท็กจริงหรือเปล่า เราจะใช้คำสั่ง show อ่า show run int แล้วก็พอร์ต ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะเราก็จะสังเกตได้ว่ามีการแท็ก VLAN สิบ กับ ยี่สิบ เข้ามาแล้ว แล้วก็ untag VLAN หนึ่ง นะครับ โดยอัตโนมัติ ต่อไปเราก็จะไปที่ อ่า ดูว่า ไอ พี ของ VLAN หนึ่ง เป็นอะไรนะครับ เป็น show ไอ พี อ่า default VLAN ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดสองห้าสี่ subnet mask จะเป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็คือทับยี่สิบสี่ นั่นเอง default VLAN นี้มาจากไหน มาจาก เอ่อ จำได้ไหมว่าที่เราทำ MikroTik เราให้ VLAN VLAN หนึ่ง ก็คือ default VLAN เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่งทับยี่สิบสี่ นั่นเอง มันก็คืออยู่ในวงสามนะครับ VLAN หนึ่ง อ่ะ ต่อไปเราก็จะไปที่ อ่า ทำให้พอร์ตที่ สาม แล้วก็ สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ อยู่ใน VLAN สิบ แล้วก็พอร์ตที่ แปด ถึง สิบ อยู่ที่ VLAN ยี่สิบ นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ int สาม ถึง ห้า enter เข้าไป แล้วก็จะ untag นะครับ untag VLAN สิบ ออกมา untag คือเราจะให้ VLAN ใด VLAN หนึ่งอ่ะออกจากพอร์ตนั้น แค่อย่างเดียว คืออันนี้เราก็จะเอาแค่ VLAN สิบ ออกแค่พอร์ตเดียวนะครับ ต่อไปก็ไปที่ int อ่า แปดถึงสิบ นะครับ untag VLAN ยี่สิบ ออกมา อ่ะถึงจุดนี้แล้ว เราก็เอาสาย แลนอีกเส้น อีกเส้นหนึ่งไปเสียบไว้กับพอร์ตที่สามนะครับ ตอนนั้นกำหนดว่าพอร์ตที่สามเป็น VLAN สิบ นะครับ เราต้องจะต้องได้ ไอ พี ที่อยู่ในวงสิบนะครับ นี่ครับ อ่ะ ทีนี้ ไอ พี ก็ขึ้นแล้วนะครับ ไอ พี วี โฟร์ address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดสองห้าสี่ นะครับ อ่า ต่อไป เมื่อกี้เรากำหนดเป็นพอร์ต แปด แล้วก็ เก้า แล้วก็ สิบ นะครับ เป็น VLAN ยี่สิบ แล้วก็เอาสายไปเสียบที่พอร์ต แปด นะครับ นี่ครับ อันนี้พอร์ต แปด นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดยี่สิบจุดสองห้าสี่ นะครับ อ่ะ เราลองดูพอร์ต เก้า บ้างว่ามันเป็น ยี่สิบ เหมือนกันหรือเปล่า เพราะเราเซตพอร์ต เก้า เป็น VLAN ยี่สิบ นะครับ อ่ะ จากพอร์ต เก้า แล้ว เราก็จะลองเสียบพอร์ตอื่นนะครับ ว่ามันจะได้เบอร์ ไอ พี เบอร์อะไร เพราะเราไม่ได้เซตเลยว่า เออ เราเซตว่าเบอร์ สาม ถึงเบอร์ ห้า แล้วก็เบอร์ แปด ถึงเบอร์ สิบ ให้เป็น VLAN สิบ แล้วก็ VLAN ยี่สิบ นะครับ แต่พอร์ตอื่นเราไม่ได้เซตเลยว่ามันเป็น ไอ พี เบอร์อะไร เราอยากรู้ว่ามันคือ ไอ พี เบอร์อะไร แล้วมันสามารถออกเน็ตได้หรือไม่ อ่ะ เราลองเสียบดูนะครับ อ่า สมมุติเราเป็นพอร์ตที่ สิบสอง แล้วกัน อันนี้ไฟสถานะที่สวิตช์พอร์ต สิบสอง ยังไม่ติด อ่า ติดแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มาดู ไอ พี นะครับ ว่าเราจะได้เบอร์ ไอ พี เบอร์อะไรนะครับ นี่ครับ เราก็ได้เป็นเบอร์สามนะครับ ก็คือทำไมถึงได้เบอร์สาม เพราะว่ามันคือ default วี แลน default วี แลน ก็คือ วี แลน หนึ่ง นั่นเอง วี แลน หนึ่ง เราเซตไว้ตั้งแต่ MikroTik ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดสองห้าสาม นะครับ เอ้ย จุดสองห้าสี่ หรือจุดหนึ่งนั่นเอง มันจะได้เบอร์ ไอ พี ตามที่เครื่องมาแจกครับ ที่เราแจกตั้งแต่ สองถึงสองห้าสี่ นะครับ
การทำ trunk นะครับ การทำ trunk นั้นนะครับ เราจะต้องทำการทำใบงานตัว วี แลน ให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าหากเราจะทำ trunk เราต้องไปทำงาน เราต้องทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัว วี แลน จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ และตามด้วยการต่อแบบ การต่อจากตัววิดีโอนี้นะครับ
อ่ะ ในส่วนต่อไปเราจะกำหนดให้พอร์ตที่ สิบสี่ เป็นพอร์ต trunk นะครับ เพื่อเราจะเอาไปใช้กับตัว เอ พี นะครับ หรือ Access Point นะครับ เราเข้าไปที่ int สิบสี่ พอร์ตที่ สิบสี่ แล้วก็ทำการแท็กนะครับ แท็ก วี แลน สิบ แล้วก็ ยี่สิบ มานะครับ เรียบร้อย อ่า ในส่วนนี้ ถ้าเกิดเรา เราปิดเครื่องสวิตช์ไป เรา เราเปิดขึ้นมาใหม่ แบบปิดปลั๊กไปเลยนะครับ คือไฟสวิตช์ดับเลย เออ เครื่องมันจะไม่จำค่านะครับ ถ้าเกิดเรา เราไม่ใช้คำสั่ง wipe mem ก็คือ ดับเบิลยู อาร์ แล้วก็ mem นะครับ เราต้องใช้คำสั่งนี้ เพื่อให้เครื่องมันจำค่านะครับ คือเมื่อเราเปิดครั้งต่อไป มันก็จะจำค่าว่า อ่า พอร์ตสามถึงพอร์ตห้ายังมี วี แลน สิบ พอร์ตแปดถึงพอร์ตสิบยังเป็น วี แลน ยี่สิบ อยู่อย่างเงี้ยครับ อ่า ในส่วนของการเซตสวิตช์ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราจะไปทำการเซต เอ พี กันนะครับ หรือ Access Point ครับ ต่อไปเราก็จะทำการรีเซ็ต อ่า ตัว Access Point นะครับ ขั้นแรกเราต้องทำการถอดสายอะแดปเตอร์มันออกก่อนนะครับ อ่ะ จากนั้น เราจะเห็นว่ามีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่ง ไม่ใช่ปุ่มนะ เป็นรู อ่า เราเอาเข็ม เข็มที่มันแหลมๆนะครับ มาจิ้ม จิ้มค้างไว้ก่อน แล้วเราค่อย อ่า เสียบตัวอะแดปเตอร์นะครับ จิ้มค้างไว้แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับ สังเกตไฟสถานะที่มันไม่กระพริบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็รอนะครับรอจนกว่าไฟสถานะจะขึ้นติดทั้งสองดวงนะครับ
ที่มันเปลี่ยนไป
ครับ หลังจากที่เอ่อ เอ พี มันรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นไฟติดสองดวงนี้ครับ แล้วเราก็มาที่ Wi-Fi นะครับ อ่า จะเป็น Set Me Up นะครับ ซี เอฟ ศูนย์สามหนึ่งแปด อ่า จะดูจาก แมค address นะครับ แมค address ของเครื่อง อ่า เครื่อง เอ พี นะครับ นี่ครับ ดูตรง แมค address ตัวข้างหลังนะครับ เป็น ซี เอฟ ศูนย์สามหนึ่งแปด เนี่ยครับ โอเคนะครับ อ่า ต่อไปแล้วก็ทำการเชื่อมต่อเลยนะครับ พอเชื่อมต่อมาแล้ว เราจะใส่เป็นรหัส admin admin นะครับ อันนี้ก็เป็นเลือกประเทศนะครับ เป็นประเทศไทย กดโอเค อ่า อันนี้มันเป็นหน้า ยู ไอ แบบใหม่นะครับ ผมจะเป็น ผมจะใช้เป็นหน้า ยู ไอ แบบเก่านะครับ ไปที่รูปคนนะครับ แล้วปรับเป็น Switch to Old ยู ไอ นะครับ อ่า แล้วจากนั้นเห็นหัวข้อที่เขียนว่า Network ไหมครับ กดคำว่า New ครับ อ่า อันนี้เราจะสร้าง เอส เอส ไอ ดี ขึ้นมานะครับ อ่า เอาเป็นชื่อ วี แลน สิบ นะครับ วี แลน สิบ Employee เอาเป็นแบบ Employee นะครับ อ่า เสร็จแล้ว กดไปที่หัวข้อ วี แลน นะครับ หัวข้อ วี แลน อ่า เราจะระบุให้เป็น วี แลน สิบ นะครับ ให้มันแจก ไอ พี เป็น วี แลน สิบ ตรงนี้ก็จะเป็น วี แลน ไอ ดี วี แลน ไอ ดี ก็จะเขียนเป็น วี แลน สิบ นะครับ ต่อไปไปที่ Security นะครับ Security อันนี้เราสามารถกำหนดรหัสผ่านนะครับ ตั้งรหัสผ่านเป็น อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วกันนะครับ ต้องใส่ confirm ด้วยนะครับ confirm รหัสผ่าน แปด อ่า ต่อไปก็กด Access เลยนะครับ หัวข้อ สี่ แล้วกด Finish นะครับ อ่า ต่อไปเราจะสร้าง อ่า Setup ของส่วน วี แลน ของ วี แลน ยี่สิบ นะครับ กดไปที่ New นะครับ อันนี้เราจะเลือกเป็นแบบ Guest แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น วี แลน ยี่สิบ นะครับ เราไปที่ VLAN แล้วก็ Custom นะครับ Network Design ก่อน แล้วก็มาที่ Static เป็น VLAN ยี่สิบ นะครับ อ่ะ Network Design เอ้ย Network Assign แล้วก็ Static เป็น VLAN ยี่สิบ นะครับ ไปที่ Security นะครับ อ่า หน้านี้ หน้านี้มันจะเป็น เอ่อ เมื่อผู้ใช้ Login Wi-Fi นี้จะต้อง Accept ก่อนนะครับ ว่า Accept บนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ถึงจะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ อ่า ต่อไปก็กด Access เลยนะครับ แล้วก็กด Finish ครับ อ่ะ ทีนี้เรามาลอง re Wi-Fi ดูกัน อ่า เห็นไหมมันขึ้นเป็น VLAN สิบ กับ VLAN ยี่สิบ แล้ว VLAN สิบ เราตั้งรหัสผ่านไว้ มันจะเป็นรูปกุญแจนะครับ เราต้องใส่รหัสเป็น อ่า เดี๋ยวผมกด forget ก่อนนะครับ ผมเคยเชื่อไหม สักครู่นะครับ อ่า ปิดเปิดใหม่ VLAN สิบ อ่า VLAN สิบ นะครับ รหัสผ่านจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แล้วกดจอย อ่ะ แล้วทีนี้เรามาดู ไอ พี นะครับ ว่าเราได้ ไอ พี อะไร นี่ครับ ก็จะได้เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดสองห้าสอง นะครับ Subnet Mask จะเป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ ครับ Router นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่ง โอเคครับ ต่อไปก็ไปเชื่อมของ VLAN ยี่สิบ นะครับ ในส่วนของ VLAN ยี่สิบ ที่บอกไปคือว่า เอ่อ มันต้องเข้าหน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ เพื่อไป confirm ว่าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตนี้ เพราะมันเป็นแบบ อ่า ผู้ใช้จากคนนอกอะนะ กด accept นะครับ อ่า มันขึ้น success อย่างนี้แล้วกด done อ่า แล้วทีนี้เรามาดู ไอ พี นะครับ เราจะได้ ไอ พี อะไรกัน อ่า เราก็ได้เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดยี่สิบจุดสองห้าสาม นะครับ ครับผม อันนี้ในส่วนของ เอ พี ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ